ท่านผู้ชมได้ดูคลิปสุ่ม100ผลล่าสุดของเราไหมฮะ คลิปนั้นผลดีออกเยอะใช่ไหมครับ แต่ตอนที่เราสุ่มเนี่ยในคอมเมนต์นะฮะมีคนบอกว่าขอให้ห้องหลุดทีเถอะ ถ้าหลุดไปพี่จะทำอย่างไร สรุปฮะผลปีศาจที่เราสุ่มมาเยอะๆนะฮะห้องหลุดจริงๆฮะหายหมดเลยครับ โอ้โหแม่งโคตรแย่ เพราะงั้นแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาสุ่มใหม่ครับ และรอบนี้เราจะสุ่ม 300 ผลครับผมตบมือครับ สุ่มวันนี้นะฮะเสร็จอีกทีอาทิตย์หน้าครับผมนะฮะเย้โอเค อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นคนสุ่มก่อนคนแรกครับ ก่อนสุ่มนะฮะสำหรับใครเข้ามารับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการสุ่มด้วยนะฮะ และมาดูซิว่า 300 ผลนะฮะ ผลดีจะออกกี่ผลครับ มาผลแรกของห้องไม่มีสูตรนะครับ เราจะเดินสุ่มแบบโง่ๆแบบนี้แหละนะฮะ คลิปนี้ไม่มีสูตรครับ และผลแรกครับ เราประเดิมด้วยผลนกครับผม เย้ และผลที่2นะฮะคือผลแมกมาครับ ผลที่3ครับ ผลหนามครับ ผลที่4ครับ ผลกาวิตี้ครับผมกาวิตี้ออกแล้ว ผลที่5ผลควันครับ ผลที่6ครับ ผลพระครับผม โอ้โห ผลที่7ผลแมกมาครับ ผลที่8แมกมาอีกแล้วฮะ ผลที่9ครับ เลข9เลขสวย ผลความรักครับผม ผลที่10ผลระเบิดครับ ผลที่11ผลแสงครับผม ผลที่12ผลแสงอีกแล้วฮะ ผลที่13ผลควันครับ ผลที่14ผลบาร์กี้ครับ ผลที่15ครับ ผลวิญญาณครับ ผลที่16ครับ ผลมังกรครับผม ออกมาแล้ว ผลที่17ครับ ผลความรักครับ ผลที่18ครับ ตัวละครบอกเลขอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องนับให้ยาก 18 ผลระเบิดครับ ผลที่19ผลทรายครับ ผลที่20ครับ ผลระเบิดฮะ ผลที่21ครับ ผลระเบิดอีกแล้วฮะ เฮ้ยมันจะซ้ำกันไปไหนเนี่ย ผลที่22บาร์กี้ครับ ผลที่23ระเบิดอีกแล้วฮะ โห ผลที่24ครับ ผลแมกมาครับผลที่25ครับ ผลยางยืดครับผมผลยางยืดผลแรก ผลที่27ครับ
26พี่อัน 26
เอา 26เหรอเอา26โอเคโอเค26เห็นตัวเลข27แม่งหลงเรียก27โอเค26ผลนกครับผลที่27ครับ ผลอุนจิครับผลที่28ครับผลบากี้อีกแล้วฮะผลที่29ครับผลความรักฮะผลที่30ครับ ผลสายฟ้าออกแล้วครับผมนะฮะผลที่30ครับผลสายฟ้ามาแล้ว ผลที่31ครับ ผลน้ำแข็งครับผลที่32ผลวิญญาณครับผลที่33ผลกิโลฮะแม่นึกว่าจะไม่ออกผลที่34ครับ ผลบาเรียครับผมผลที่35ครับ ผลน้ำแข็งอีกแล้วฮะผลที่36ครับ ผลยางยืดฮะผลที่37ครับ ผลแมกมาฮะผลที่38ครับ ผลยางยืดอีกแล้วฮะผลที่39ครับ ผลวิญญาณครับ ผลที่40ผลสั่นครับ ผลที่41ผลแสงครับผลที่42ผลนกฮะผลที่43ผลแสงอีกแล้วฮะผลที่44ผลทรายครับผลที่45ผลแสงฮะผลที่46ผลทรายฮะโอ้โห ผลที่47ผลสั่นครับผลที่48ผลบาเรียครับผลที่49ผลเพชรครับผลที่50ผลพระครับผมผลพระผลที่2ออกมาแล้วฮะผลพระผลที่2ออกมาแล้ว ผลที่51ครับ ผลบากี้ฮะผลที่52ผลไฟครับผลที่53ผลบากี้ครับผลที่54ผลความมืดครับผลที่55ผลพระผลที่3ครับผลที่55ผลพระผลที่3ครับ โอเค ผลที่56ผลไฟครับผลที่57ผลไฟครับผลที่58ผลควันครับผลที่59เลข9เลขสวยผลดี ผลระเบิดผลที่ 60 ผลอุนจิฮะผลที่ 61 ผลทรายครับผลที่ 62 ผลหนามครับผลที่ 63 ผลระเบิดครับผลที่ 64 ผลอุนจิฮะผลที่ 65 ผลกิโลผลที่ 2 ครับผลที่ 66 ผลที่ 66 นะฮะผลนกครับผลที่ 67 ผลเพชรครับผลที่ 68 ผลความรักครับผลที่ 69 ผลบาเรียครับผลที่ 70 ผลกิโลฮะผลที่ 71 ผลควันครับผลที่ 72 ผลควันอีกแล้วเหรอผลที่ 73 ผลสั่นครับผลที่ 74 ผลระเบิดครับผลที่ 75 โอ้โหมันมาแล้วผลสปรินต์ผลแรกนะฮะผลที่ 75 ครับ ผลฮะ แม่งลวนเลยเมื่อกี้ผลที่เท่าไหร่วะไรอันนี้ 76 ใช่ไหม โอเค โอ้โหลวนเลยแม่งมา2อันติดต่อกันจำไม่ได้เลยฮะว่าผลที่เท่าไหร่ผลที่ 77 เลขตองฮะโอ้โหผลน้ำแข็งผลที่ 79 ผลบาเรียฮะ
พี่ 78 78 พี่ 78
เอ้ย 78 78โอเคโอเค78โอเคผลที่ 79 ครับ ผลยางยืดฮะเฮ้ย ผลที่ 90 ครับบากี้ฮะ
ฮะ ผลที่ 80พี่อ่าน
เอ้ย 80 โอ้ยกูเป็นไรวะเนี่ยชิบหายแล้วเบอร์แหมต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะคลิปนี้อาจจะดูเร็วๆนะแต่ว่าเราอัดกันนานอยู่เหมือนกันนะ81ครับ ผลยางยืดฮะ82ครับ ผลกิโลผลที่4ครับผลที่83ครับ ผลอุนจิครับผลที่84ครับ ผลแมกมาครับผลที่85ครับ ผลเงาครับผมในที่สุดก็มาแล้วฮะผลดีๆนะฮะผลเงาออกมาแล้วครับผลที่86ครับ ผลกิโลครับผลที่5ครับผลที่87ผลความมืดผลที่87ครับ
88
88เหรอผลที่88ผลระเบิดครับผลที่89ครับ อุนจิฮะผลที่90ครับ โอ้โหอุนจิแล้วมา10ผลสุดท้ายของ100นะฮะผลที่91ครับ ผลพระครับผม91ผลพระ ยอดเยี่ยมผลพระผลที่4ครับผลที่92ครับ ผลหนามฮะผลที่93ครับ ผลน้ำแข็งครับผลที่ 194 ผลนกครับเฮ้ยผลที่ 95 ผลยางยืดครับผลที่ 96 ครับ ผลทรายฮะผลที่ 97 ครับ ผลยางยืดฮะเฮ้ยซ้ำเกินไปเปล่า ผลที่ 98 ครับโอ้โหผลนกผลที่ 99 ผลความรักครับต่อไปผลสุดท้ายของ100นะฮะผลที่100ครับ100ผลเพชรครับโอ้โห โอเคทะลุ100ผลแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะสุ่มต่อกันเลยครับผลที่101ผลระเบิดครับ102ผลหนามครับ103ครับ ผลนกครับเฮ้ย103ครับ
ต่อไป104พี่
น้ำแข็งฮะเอา104เหรออันนี้104เหรอ105ครับ ผลไฟฮะ109ผลพระผลที่5มาแล้วครับผมผลพระผลที่5ครับ124เอาว่าผลฟีนิกซ์มาแล้ว126นะฮะผลพระผลที่6ครับ
Wow.
126นะฮะผลพระผลที่6จ้า127ผลกาวิตี้ผลที่2ครับ133ผลพระผลที่7ครับผมผลพระผลที่7ฮะ133ครับผลพระผลที่7จ้า139ครับ ฟีนิกซ์ผลที่2ครับผม139ครับฟีนิกซ์ผลที่2ครับ141ครับ ผลโมจิครับผมโมจิออกแล้วโอ้โห153ผลได้ครับผมนะฮะผลหลักล้านอีก1ผลครับ161ครับ ผลพระผลที่8ครับผมผลพระผลที่8ครับแหม166ผลบิ๊กมัมครับผม172ผลฟีนิกซ์ผลที่3ครับ178ผลได้ผลที่2ครับ179ผลเกล็ดหิมะครับผมผลที่179นะฮะผลเกล็ดหิมะออกแล้วฮะ182ผลได้ผลที่3ครับ182ผลได้ผลที่3ครับ 190 ผลพระครับผมผลพระผลที่ 9 ครับ 197 ผลประตูครับผม197 ผลประตูออกมาแล้ว ผลที่ 201 ครับ ผลพระผลที่ 10 ครับผมเอาเว้ยเริ่ม 201 ผลพระเปิดฉากที่ 201 เลย ผลที่ 204 ผลตีนหมีครับผมผลที่ 204 ผลตีนหมีครับ ผลที่ 207 ครับ ผลพระผลที่ 11 ครับผม207 ฮะผลพระผลที่ 11 ครับ ผลที่ 210 ครับ ผลประตูผลที่ 2 ครับยอดเยี่ยม ผลที่ 214 ผลได้ผลที่เท่าไหร่แล้ววะ ผลที่ 230 ผลเวนอมครับผมผลพิษออกมาแล้วฮะ
ว้าว
235 ผลเกตหิมะผลที่ 2 ครับ 235 ครับ 237 ผลประตูผลที่ 3 ครับผลที่ 237 ครับผลประตูผลที่ 3 ครับ 239 ผลโอเปะเย้ผลเสือต้องมาแล้วขาดผลเสือแค่ผลเดียวผลเสือต้องมาแล้วท่านผู้ชมขาดผลเสือแค่ผลเดียวครับ 247 ผลพระผลที่ 12 ครับ 277 ผลพระผลที่ 10 เท่าไหร่แล้วไม่รู้แหละลืมละ277 นะฮะโอ้โหผลพระออกเยอะมาก 280
ปัง
โอเปะผลที่ 2 ครับเจ้าเสือ ผลพระผลที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย283 ครับผลพระผลที่เท่าไหร่แล้ว 284 โอ้โหกาวิตี้กูจะเอาเสือ โอ้ ผลที่ 300 ครับผม ผลที่ โอ้ผลน้ำแข็งโอ้ทะลุ300ผลแล้วฮะ อย่าลืมครับพิมพ์ MVP ให้กับช่องของเราด้วยครับผม ทำไมถึงพิมพ์ MVP อย่างนั้นหรือเพราะว่า นี่ครับ โอ้โห และนี่คือผลปีศาจนะฮะทั้งหมด 400 ผลครับหลังจากที่เรานะฮะสุ่มผลปีศาจจบที่ 300 ผลนะฮะเรายังสุ่มต่ออีก100กว่าผลครับคือผลปีศาจที่กองอยู่ทั้งหมดเนี่ยคือน่าจะประมาณ 400กว่าผลได้นะครับแต่เสียใจอย่างหนึ่งครับผลปีศาจที่เราสุ่มมานะฮะเราสุ่มได้ทุกผลครับย้ำว่าทุกผลในเกมนะที่เกมนี้มีนะฮะเราสุ่มได้ทุกผลครับแต่เราไม่ได้ผลเสือฮะโอ้โห คือผลปีศาจทุกผลที่มีขายในร้านค้านะผมมีทุกผลเลยตอนนี้นะฮะแต่น่าเสียดายครับที่ผลเสือไม่ออกครับต้องบอกแบบนี้นะผลปีศาจทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะฮะเราไม่ได้แจกนะครับเราขายนะฮะเพราะงั้นแล้วดูคลิปจบอ่ะไม่ต้องพิมพ์ขอนะฮะ ตอนนี้แหลกมากดูดิผลค้างบนฟ้าคือวางแล้วมันแหลกนะฮะคือเราขายนะฮะสำหรับใครที่อยากจะซื้อใครอยากจะได้ผลปีศาจนะฮะเราขายราคากันเองใครอยากได้นะฮะเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์เฟซของพี่บาสนะฮะไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปพวกเราทำอะไรดีสุ่มจนกว่าจะได้ผลเสือปะเอางั้นเลยนะ
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
เอางั้นเลยนะสุ่มจนกว่าผลเสือจะออก
ต้อง ให้ต้องถามคนสุ่มพี่
สุ่มจนกว่าผลเสือจะออกนะฮะคอนเทนต์ต่อไปนะครับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและคลิปต่อไปนะฮะเราจะมาสุ่มจนกว่าเราจะได้ผลเสือครับเพราะว่าคลิปนี้ขัดใจมากผลเสือไม่ออกนะฮะและก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะพี่ผมขอผลหน่อยไม่ต้องครับอยากได้ไปซื้อนะฮะโอเคงั้นก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมจนจบและ สวัสดีครับ